หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวเอเชียทีคกับ คุณแม่ แล้วก็คุณพ่อ อันนี้
น่าเกลียดมากอ่ะ
อยู่เดี๋ยวดูนั่งอยู่บนรถรางฮะ
หน้าบวมมากอ่ะเขาบอก ถึงแล้ว นั่งกลับไปอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะ
เทลงไปแล้วขึ้นมาใหม่
ได้โปรดขอร้อง
เรามาทำอะไรที่เนี่ยเราก่อนจะเดินไปถึงที่นั่นตั้งนาน ทางโน้นร้านทางโน้น
วิดีโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว
วันนี้เราจะพาคุณมาชมกรุงเทพนะครับที่นี่คือเอเชียทิก
อันนี้ต้องนู่นนู่นนู่น
โปรดสังเกตชิงช้าสวรรค์นะครับ
เห็นไหม
สวยงามมาก เป็นไฮไลท์แห่งหนึ่งของกรุงเทพและประเทศไทยในเวลานี้นะครับ ตามเรามาครับทางนี้ เราจะมาดู บรรยากาศร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แนวยุโรปก็จะอยู่ทางฟากโน้นนะครับ ค่าทัวร์ของเราก็ทริปละ 44,500 บาท
ที่พักเหรอคะ
ที่พักไม่มี
ใต้สะพาน
ปิดกล้อง
ดูวันนั้นถ่ายรูปเราถ่ายรูปเรา
เหงื่อแตกมากนะครับ
เฮ้ถ่ายรูปแล้ว ชิงช้าชิงช้า
ไม่เหมือนกันเลยมันก็กระแดกกระแดก